สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุฒิสิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมายังพี่น้องที่ศรัทธาที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ เรากลับมานะครับในคำสั่งเสียของท่านนบี เรา เรียนรู้กันว่า ท่านนบีเนี่ยสั่งเสีย แต่ละคำสั่งเสียเนี่ยถ้าหากว่าเรานำมาคิดนำมา ไต่ตองดีๆแล้วเนี่ย เป็นคำสั่งเสียที่มีคุณค่าทั้งนั้นเลยนะครับซึ่ง ท่านพี่น้องที่ศรัทธาครับ เราเนี่ย เป็นบ่าวของท่านนบีเป็นประชาชาติ ที่มีอายุขัยที่ น้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นอันตรายกับชีวิตของเราเนี่ย เราจะต้อง ออกห่างให้มากที่สุด อย่าเข้าใกล้ เพราะว่า เรา ไม่รู้ว่า เราจะกลับไปสู่อาญัลของเราเมื่อไหร่ หะดีษของท่านนบีที่บอกว่าอะมารุอุมมะตีมาบัยนัสซิตตีนะอิลัสซับอีน อายุขัย ของประชาชาติของฉันเนี่ยนบีบอกนะครับว่า อายุขัยของประชาชาติของฉัน จะอยู่ระหว่าง 60-70 ปี วะอะกัลลุฮุมยะตะจาวะซมินซาลิก และ ส่วนน้อยนะครับที่จะมีอายุเกินกว่า 60 หรือ 70 ปี เพราะฉะนั้น เราจะต้องตรวจสอบแล้วนะครับว่า เรา ทำอามัลอิบาดะห์ ที่ผ่านมาเนี่ย เราต้องตรวจสอบว่าชั่งกันเลยนะพี่น้อง สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอันไหนมันมากกว่ากัน เพื่อที่เรานั้นจะได้ เตรียมตัวนะเราเนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอด ตื่นตัวอยู่ตลอดว่าเมื่อไรที่อาญัล ของเราจะมาถึง จริงๆแล้วเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับ ได้ บอกกับชายคนหนึ่ง มีชายคนหนึ่งนะไปหาท่านนบี บอกกับ ท่านนบีว่า ยารอซูลุลลอฮ์ เอาซินีวะเอาจิซ จงสั่งเสียฉันหน่อยแล้วก็เป็นคำสั่งเสียที่ ย่อๆสั้นๆนบีก็สั่งเสียว่า เมื่อท่านจะละหมาดเนี่ย ให้ท่านละหมาดเหมือนกับประดุจว่าท่านเนี่ย จะไม่ได้กลับมาละหมาดอีก เหมือนกับว่าท่านเป็นการละหมาดของท่านครั้งสุดท้ายตรงนี้เนี่ยพี่น้อง ถ้าเราคิดได้ว่า ทุกๆอิบาดะห์ของเรา การงานของเราที่เป็นคุณงามความดีเนี่ย ให้เราคิดเสมอว่า เป็นอิบาดะห์สุดท้ายของเราเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะไม่ได้กลับมาอีก ถ้าเราคิดแบบนี้ได้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าการประกอบอามัลอิบาดะห์ของเราเป็นอิบาดะห์ที่ดีพี่น้อง นะเราจะทำอย่างปราณีตที่สุดเป็นอิบาดะห์เหมือนกับอิบาดะห์สุดท้ายเราจะทำเพื่อที่ให้องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรับ อามัลของเรานะ เรายังอยู่ในคำวะซียะห์ของท่านนบีหะดีษ ท่านนบีนะครับสั่งเสีย โอซีกุมบิตักวัลลอฮ์ สั่งเสีย ให้มีความตักวาต่ออัลลอฮ์ วะซัมวะตออะห์ และสั่งเสียให้มีการ ภักดีมีการเชื่อฟัง นะครับ ต่อมา ท่านนบีเนี่ยนะครับได้สั่งเสียว่า นบีบอกในหะดีษว่า ใครที่มีชีวิตหลังจากฉันเนี่ยเขาจะ พบ การขัดแย้งอย่างมากมาย และให้เราเนี่ยเชื่อฟัง คนที่เป็นผู้นำ นอกจากให้เราเชื่อฟังคนที่เป็นผู้นำแล้วเนี่ยนบีได้บอกต่อมาว่า บิอันนะมัยยะอิช บะดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซะยะรอฆติลาฟันกะซีรอ เขาจะอะไรครับ จะ ได้พบเจอกับสิ่งที่ ขัดแย้งอย่างมากมายคำสั่งเสียต่อมานบีให้ อัตตะมัสซุกบิกิตาบิลละห์ วัสซุนนะห์ ให้เรายึดมั่น ในกุรอานและหะดีษ นะ ให้เรายึดมั่น ให้ดีเลย ในกุรอานและหะดีษเนี่ยนะครับ ฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีนบีบอก และจำเป็นสำหรับพวกท่าน ที่จะต้องยึด ตามแบบฉบับของฉัน วะซุนนะติลคุลาฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีน และจำเป็นที่พวกท่านนั้นจะต้องยึด ตามแบบฉบับ ของคุลาฟาอัลรอชิดีน คอลีฟะห์ที่ชาญฉลาดอัลมะฮดียีนที่ได้รับทางนำพี่น้อง คุลาฟาอัลรอชิดีนก็ได้แก่ท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุม สี่ท่านนี้เป็นคุลาฟาอัลรอชิดีนซึ่งเป็นคอลีฟะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรับรองสวนสวรรค์ให้ ท่านพี่น้องครับ หะดีษบทนี้เนี่ยนบีให้ยึดตามสุนนะห์ท่านนบีและสุนนะห์ ของคุลาฟาอัลรอชิดีน อัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิด ให้เรายึด กัดมันด้วยกับฟันกรามของเราเลย นะ ยึดให้มั่น สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ จำเป็น เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องยึดมั่นตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิอ์ตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอา วะลาตะฟัรรกู พวกท่านจงยึด สายเชือก ขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาญะมีอันทั้งหมดเลย สายเชือกก็คือได้แก่อะไรครับ สิ่งที่เป็นกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด ยึดให้มั่น วะลาตะฟัรรกูและพวกท่านจงอย่าแตกแยกกันอันนี้คือคำสั่งใช้นะครับ ให้เรายึด ในสิ่งที่องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นำมาและสิ่งที่ท่านนบีเนี่ยนำมาบอกเรา อย่าแตกแยกกัน ท่านพี่น้องทราบไหมครับว่าการขัดแย้ง ครั้งแรกหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตคืออะไรรู้ไหมครับ ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ คอลีฟะห์ วันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เสียชีวิต ท่านอุมัรไม่เชื่อ ท่านอุมัรเนี่ย ไม่เชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะเสียชีวิต ซอฮาบะห์ทั้งหมดรับไม่ได้พี่น้อง เป็นการเสียชีวิตที่กระทันหันท่านอุมัรรู้ว่า เมื่อมีคนพูดว่าท่านนบีเสียชีวิตท่านอุมัรโกรธ ท่านอุมัรเนี่ยไม่ยอมเชื่อว่าท่านนบีเนี่ย เสียชีวิต ท่านอุมัรบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่า มันกอลบิเมาติฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใครก็ตามที่บอกว่าท่านนบีเสียชีวิตเนี่ยเขาจะฟันคอเลย ท่านอุมัรจะฟันคอทันที ไม่ยอมเชื่อว่าท่านนบีเสียชีวิตอันนี้คือการขัดแย้งหลังจากที่ท่านนบีเนี่ยเสียชีวิต เพราะฉะนั้นนบีจึงให้เราเนี่ยยึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของนบีแล้วก็สุนนะห์ของคุลฟาอัรรอชิดีน จนกระทั่งอะไรรู้ไหมครับ จนกระทั่ง ท่านอบูบักรอัสซิดดีกมา ท่านอบูบักรมา ท่านอบูบักรมาแล้วก็เข้าไป ในห้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปพบว่า ท่านนบีเนี่ยนะครับ ก็ได้เสียชีวิต ท่านอบูบักร ก็ไปเปิด หน้าท่านนบีแล้วก็ไปจูบระหว่าง สองคิ้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านอบูบักรพูดว่าไงรู้ไหมครับ ท่านอบูบักรบอกว่า บิอบีอันตะวะอุมมี ขอสาบานต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อัมมันเมาตะตุลลตีกัดกะตะบะฮัลลอฮุอะลัยกะฟะกัด ซะกัตฮา แท้จริงแล้ว ความตายซึ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนด มาบนท่านเนี่ย มันก็ได้มาถึงแล้ว ซุมมะไลยุซีบะกะบะดะฮา เมาตะตุนอะบะดา จะไม่มีความตายมาหาท่านอีกแล้วหลังจากท่านนบีเสียชีวิตแปลว่าท่านนบีเสียชีวิตไปแล้วนะครับอบูบักรเนี่ย ยอมรับได้ หลังจากนั้นอบูบักรก็ออกมาหา ซอฮาบะห์ที่อยู่ข้างนอก ซุมมาคอรอจาอบูบักรก็ออกมาว่าอุมารุยะตะกัลลัมุนนาส ในขณะที่อุมัรเนี่ยเสียใจร้องไห้ไปด้วยแล้วกำลังคุยกับมนุษย์อยู่บรรดาซอฮาบะห์อยู่ ท่านอบูบักร ก็หันไปหาบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาซอฮาบะห์ก็หันมาหาท่านอบูบักร ท่านอบูบักรก็กล่าวว่าอัยฮันนาส อินนะฮูมันกานะยะบุดุมุฮัมมัดันฟะอินนะมุฮัมมัดันกัดมาต โอบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ท่านอบูบักรเนี่ยเสียใจพี่น้อง บอกว่าท่านมนุษย์โอ้มนุษย์ทั้งหลาย แท้จริงแล้วใครที่กราบไหว้มุฮัมมัด ฟะอินนะมุฮัมมัดันกัดมาต แท้จริงแล้วมุฮัมมัดได้เสียชีวิต วะมันกานะยะบุดุลลอฮะ ฟะอินนัลลอฮะฮัยยุนลายะมูต และใครก็ตาม ที่กราบไหว้องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริงแล้วองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์ฮัยยุน ทรงมีชีวิตลายะมูตและจะไม่ตายทรงเป็นและจะไม่ตาย ตรงนี้ทำให้ ดึงสติบรรดาซอฮาบะห์รวมถึงท่านอุมัรว่า ถ้าหากว่าเรากราบไหว้อัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นไม่ตาย ใครก็ตามที่กราบไหว้มุฮัมมัดแน่นอนไม่มีใครกราบไหว้มุฮัมมัด นะครับอบูบักรเนี่ย เตือนสติ ท่านอุมัร ทำให้ท่านอุมัรเนี่ยนะครับยอมรับ ในสิ่งที่ ท่านอบูบักรเนี่ย เตือนสตินะเพราะฉะนั้น อันนี้คือครั้งแรก หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วอันนี้คือครั้งแรกในสิ่งที่ ขัดแย้ง เกิดการขัดแย้งกัน เพราะนั้นจะต้องยึดมั่น ในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนำมา อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า ฟัสตัมซิกบิลลซี อูฮิยะอิลัยกะอินนะกะอะลาซิรอติมมุสตะกีมจงยึดมั่นด้วยกับสิ่งซึ่งที่ถูกประทานถูกวะฮีมาหาท่าน แท้จริงแล้วท่านนั้นจะอยู่บนหนทางที่เที่ยงตรงนะครับ ท่านพี่น้องที่ รับฟังทั้งหลาย เรา เป็น ประชาชาติซึ่งที่ อยู่ห่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งที่เราควรทำเลยก็คือเราควร ที่จะ ยึดหรือปฏิบัติตาม ให้หนักเลยนะครับ ปฏิบัติตามในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้นำมาบอกเราท่านนบีบอกว่า กุลลุอุมมะตียัดคุลูนันญันนะห์ อุมมะห์หรือประชาชาติของฉันทุกคนเนี่ยจะได้เข้าสวรรค์ ทั้งหมดเลย อิลลามันอาบา ยกเว้นคนที่ปฏิเสธ กอลูบรรดาซอฮาบะห์กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ วะมัยยะบา ใครคือผู้ที่ปฏิเสธ กอละนบีก็กล่าวว่า มันอะตออานีดะคลันญันนะห์วะมันอะซอนีฟะกัดอาบา นบีบอกว่าใครก็ตามที่เขา เชื่อมั่นหรือภักดีกับฉันเนี่ย เขาจะได้เข้าสวรรค์ วะมันอะซอนี และใครก็ตาม ที่เขาไม่ เชื่อฟังฉัน ฟะกัดอาบา แน่นอน เขาก็ เป็นผู้ที่ปฏิเสธ นะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องยึดมั่น ในสิ่งที่เป็น กิตาบุลลอฮ์ และยึดมั่นในสิ่งที่ เป็นบทบัญญัติอันอิสลามที่ ท่านนบีเนี่ยได้นำมาสู่เราท่านทั้งหลายองค์อัลเลาะห์ตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่า ซุมมะญะอัลนากะอะลาชะรีอะติมมินัลอัมริ หลังจากนั้น เราได้ทำให้ท่านเนี่ยอาลาชะรีอะติมมินัลอัม อยู่บนบทบัญญัติ มินัลอัม จาก คำสั่งใช้ ฟัตตะบิฮา ท่านจงปฏิบัติตามมัน วะลาตัตตะบิอะฮวาอัลลซีนะลายะละมูน และจงอย่าปฏิบัติตาม บุคคลซึ่งที่เขาเนี่ย ไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้อง เรียนรู้ปฏิบัติตามในสิ่งที่ ถูกต้อง ในสิ่งที่เป็น บทบัญญัติที่ เราได้รับคำสั่งใช้ มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่เรานั้น จะ ได้ ไม่หลงทางทั้งในดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นเป็นบ่าวที่ดีที่ซอและห์ ต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ดาวุฒสิริเจริญ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์